ผมจะแต่งตัวเป็นมือใหม่นะครับผมหรือแต่งตัวเป็นผู้เล่นเริ่มต้นนะไปเจอกับผู้เล่นแร้งตึงๆแร้ง heroic นะทุกคนแล้วมาดูกันว่าใครจะชนะสวัสดีครับ เขาแร้ง heroic เลยว่ะทุกคนมือใหม่อย่างผมจะสู้ได้ไหมเนี่ย ว้าว ว้ย
Run.
กราบสวัสดีคุณผู้ชมด้วยครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง InsaniaCH Channel นะครับผมคุณผู้ชมครับวันนี้ครับผมอยู่กับพี่มะม่วงในเกม Free Fire ครับผมคุณผู้ชม โดยวันนี้นะครับผมจะแต่งตัวเป็นมือใหม่นะครับผมหรือแต่งตัวเป็นผู้เล่นเริ่มต้นนะไปเจอกับผู้เล่นแร้งตึงๆแร้ง heroic นะทุกคนแล้วมาดูกันว่าใครจะชนะนะครับผมคุณผู้ชมครับโดยวันนี้เราจะสร้างห้องแล้วเราก็จะไปยิงเขากันนะครับผมหรือว่าเราจะแพ้เขาไปรอดูกันถ้าเพื่อนๆที่ชอบคลิปนี้ฝากกด Subscribe กดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งเป็นกำลังใจพี่มะม่วงด้วยนะครับผมทุกคนครับเดี๋ยวเราทักทายเขาก่อนสวัสดีครับ ผมมือใหม่นะครับฝากตัวด้วยนะครับ หุยเขาแรง heroic เลยว่ะทุกคนมือใหม่อย่างผมจะสู้ได้ไหมเนี่ยต้องบอกก่อนเลยนะครับผมว่าเราจะเล่นแบบ มือใหม่ก็คือ มือใหม่ที่ทุกคนเล่นกันส่วนมากนะเขาจะไม่ค่อยตั้ง ice wall กันนะครับผม เขาจะแบบค่อยๆแบบเดินแล้วก็ ยิง อย่างนี้ มือใหม่แบบ beginner อ่ะแบบฝึกเริ่มต้นอ่ะใครเป็นบ้างใครเป็นบ้างแบบมือใหม่แบบวางเป้าต่ำๆเงี้ยแต่บางคนเนี่ยแบบวางเป้าแล้วก็งัดขึ้นไง เออ เอาดิ เอาดิ เฮ้ย มาฮะมือใหม่แบบ มือใหม่เราต้องตั้งไอวอล เฮ้ยมาดิ อุ้ยยาอ๋อยาอยู่เลข5ติดวิ่งติดโอ้ ถือว่าคมอยู่นะเนี่ยครับผม เวลามือใหม่เล่นอ่ะเขาจะแบบไม่ตั้งไอวอลนะครับผมอ่ะทุกคนต่อไปเราจะแบบ ฝึกขึ้นมาหน่อย เริ่มแบบกระโดดยิง ว้าว อ้า โอ้ my god เฮ้ยเขาโหดมากเลยเขาไป2หัวแล้วอ่ะ step ต่อไปครับทุกคนครับยิงนั่งตั้ง ice wall ครับยิงนั่งตั้ง ice wall ไป เรามาเริ่มแบบความโหดกันดีกว่าอันนี้ยังไม่ถึงกับขั้นเซียนนะฮะอันนี้คือวิวัฒนาการในการแบบเล่น Free Fire นะฮะ มาฮะอุ้ย เขาจะจูบอย่างเดียวเลย ว้าย เอ้ยธรรมดาที่ไหนอะคนคนนี้ฝั่งนู้นอะ คือบอกเลยว่า สุดจัด เฮ้ยไม่ธรรมดานะครับผมฝีมือการเล่นของเขา ฝีมือการเล่นของคนคนนี้ไม่ธรรมดาฮะ มาแล้วหนึ่งอ่ะทุกคนครับลองคอมเมนต์กันมาหน่อยว่าแบบทุกคนเนี่ยสไตล์การเล่นเป็นแบบไหนแบบสายแอบหรือสายบุกหรือสายดันคอมเมนต์กันมาหน่อย เขาโกรธแล้วฮะ <coughs> เขาโกรธแล้วครับฝีมือในการพัฒนาของผมเนี่ยมันเริ่มกลับมาครับผมทุกคนครับเป็นไง จากที่แบบเราเดินยิงแบบโหแบบ เดินยิงยิงเขาไม่โดนอะไรอย่างเงี้ยแต่กลับพอมากระโดดยิงแบบตั้งไอวอลอ่ะเฮ้ยมันเก่งขึ้นว่ะ โอ๊ยตาย โอ้ สุดยอดโอ้โหคนนี้ไม่ธรรมดา โอ้ย โอ้ย โอ้ยเขาโหดเกินไปแล้วเราตัดสินแล้ว โอ้โห ทุกคนครับวิวัฒนาการของพี่มะม่วงจะจบลงอยู่แค่นี้เหรอทุกคนมันเป็นไปไม่ได้เปล่า มันเป็นไปไม่ได้ เราต้องชนะ มาดิ ปั๊มยาดิปั๊มยาโดนไปเจ็บอยู่ หัวแตกไปเราไม่ยอมแพ้ง่ายๆหรอก เราไม่ยอมแพ้ง่ายๆหรอกรู้จักพี่ไก่วัดบางมะม่วงเปรี้ยวไหมครับ มา มา ไม่ยอมไม่ยอมไม่ยอมพี่มะม่วงไม่ยอม พี่มะม่วงไม่ยอมทุกคนว่าจะชนะหรือแพ้คอมเมนต์หน่อยวิวัฒนาการของพี่มะม่วงไม่ยอมแพ้อะไรง่ายๆฮะ โอ้ย เม็ดเดียวเท่านั้น เม็ดเดียวเท่านั้น เอาแล้วจะพลิกไหมเนาะจะพลิกไหมเนาะพอพี่มะม่วงเริ่มเข้ามือเนี่ยใครก็หยุดพี่ไม่ได้นะครับ เอ้ย อ้าวพลิกแล้วเหรอ <laughs> อุ้ยถ้าชนะ comeback อีกเดียวเลยนะ โอ้ย เขาจะชนะหรือเปล่า เขาจะชนะไหมหรือเราจะชนะมารอดูกันฮะ โอ้ยเราเล่นไกลๆกับเขาไม่ได้ฮะ ไปก่อน1 เม็ด เขาไม่กล้าดันแล้วฮะ โอ้ยนั่งยิงด้วย โอ้ย โอ้ยโดนหัวไปหนึ่งนั้น อะไรวะเนี่ยไอ้เหี้ย เฮ้ยอุตส่าห์พลิกเขาแล้วอ่ะอุตส่าห์พลิกแล้วอ่ะ ตายวงเฉยเลยโอ้ my god เป็นยังไงกันบ้างครับผมสำหรับเกม Free Fire ในวันนี้นะครับผมบอกเลยว่าวิวัฒนาการของพี่มะม่วงจากจุดเริ่มต้นนะครับผมมาเป็นจุดสูงสุดนะครับผมก็คือ ได้ทุกปืนนะครับแต่ว่าไปตายวง <laughs> ถ้าเพื่อนๆชื่นชอบคลิปนี้นะครับผมฝากกด Subscribe กดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งเป็นกำลังใจให้พี่ม่วงด้วยแล้วถ้าอยากให้ ทำคลิป Free Fire ก็คอมเมนต์มาได้เลยนะครับผม EP ต่อไปเราจะมาแกล้งน้องพลอยกันนะครับผมทุกคนครับโอเคทุกคนครับแล้วเจอกันครับทุกคนบ๊ายบาย
Love is love. Love is love. Adios.